กิดอะไรขึ้นเมื่อทางพี่แพรว
อืม
บอสแพรวนะคะ โพสต์คลิปคลิปนี้ลง ทัวร์ไปลงน้องเพลงพิมพ์ลดา ช้ำเลยพี่น้อง
แม่นค่ะ
คือบอกตรงๆว่าคลิปนี้เป็นคลิปในวันเกิด วันเกิดก็ยังไม่เว้นวันเกิดของน้องเพลงที่ว่ามี
คือ ค่ะ
meeting ครั้งแรกของน้อง
ใช่
คือที่เขาบอกในมือนี้เนี่ย เออวันเกิดมันผ่านมา2-3 วันแล้วนะ แต่ในแอปดำตอนนี้เดือดมากๆไม่ยอมจบ
ไม่ยอมจบไม่หยุดยังโจมตีน้องเรื่อยๆ แล้วใช้คำที่รุนแรงมากพี่น้อง่คะ
ใช เออเรื่องเอาง่ายๆเรื่องเสียงของน้อง
เออ
เรื่องการร้องเพลงของน้องเนี่ย มันมีดราม่ามาตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าน้องจะร้องอะไรแม้กระทั่งเพลงตัวเอง
อืม ค่ะ
น้องก็ยังโดนนะคะ ทุกคน แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ว่าร้องช่วงที่แม่แพรวอัดลงแม่แพรวจะเดินขึ้นเวทีไปอวยพรให้น้อง
อืม ค่ะ
แล้วมันเป็นเพลงที่ร้องว่าผู้หญิงคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอแบบขอบคุณที่รักผู้หญิงคนนี้ประมาณเนี้ย
แม่น
ซึ่งน้องร้องไห้ในตอน
ร้องไห้ไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย
ใช่แต่ว่าคลิปไม่เห็นหน้าน้อง
เออ
เพราะว่าเขาถ่ายเอาแค่แม่แพรวแต่ได้ยินเสียงน้อง
อืม
คนไปโฟกัสตรงเสียงว่าป๊าดมันคือไหลเลยปานนี้
เออเสียงเป็นแนวนี้ติ ไปกินน้ำบ่หนู อะไรทำนองนี้เยอะมากมายพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปเนาะ
ค่ะ
ให้ฟังกันสักนิดนึงสำหรับเป็นคลิปที่เป็นประเด็นคลิปที่ยังไงล่ะ
ค่ะ
เป็นที่จับตามอง
เพลงที่เป็นดราม่าเอาง่ายๆซะ
อ่า
คือนิดเดียว
อันนี้ พี่น้องคะ
คืออยากให้ทุกคนดูอีกมุมหนึ่งก่อนนะคะ มุมในแอปดำที่เขาเอาไปลง อันนี้จะให้ดูแค่ภาพ
อืม
คือมันเป็นช่วงที่น้องร้องไห้ค่ะทุกคน
ค่ะ
น้องไห้เลยเพลงนี้เป็น แต่อันนั้นไม่เห็นในเนี่ย
อืม
มันจะมีช่วงที่ว่าอันนี้ในแอปดำใช่ไหม มันจะมีในแอปดำในคำพลอยที่ฉันส่งให้
ในแอปดำ อ๋อ
คืออันนั้นมันจะชัด มันจะเห็นหน้าน้องชัดเลยในคนนี้ที่เอาลง
ใช่ใช่ที่แฟนคลับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสักครู่พี่น้องคะ
ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ดูว่า
อืม
ตอนนั้นน้องร้องไห้ แล้วตอนนั้น FC กำลังเดินเข้าไปกอดน้อง
ใช่ อ่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง
นี่เลย
นี่คือไห้ แล้วพ่อแม่แม่ FC น่ะพากันย่างเข้าไปกอดน้อง เพราะว่า เนี่ย ช่วงนี้เลยผู้หญิงคนนี้สัญญาเนี่ยกำลังร้องเพลงนี้แล้วข้างหลังก็เป็นภาพโปสเตอร์ที่ถ่ายกับพ่อแม่แม่ FC แล้วการที่น้องร้องไห้เนี่ย เบิ่งไปเรื่อยพี่น้องมันสิเห็นช่วงที่ว่า เนี่ยบ่ไหวตอนนี้คือบ่ไหวแล้ว
เออ เหมือนกับ โอ้ ก็คนแบบมันตื้นตันใจอะเนาะที่แบบกว่าจะมีวันนี้
ใช่
กว่าจะแบบมี FC แม่ กว่าจะเป็น
เป็นเพลงพิมลดาในวันนี้แล้วมื้อนั้นน้องก็ได้แบบแรง
เพลงพิมรดา ค่ะ
support จากพ่อแม่ FC หลายแฮงค่ะพี่น้อง
อืม
เนี่ย มันก็จะมี พ่อๆ แม่ FC อยู่หน้าเวที คือน้องร้องไห้มากๆ เนี่ย เขาไปกอดน้อง ตอนนี้คือน้องบ่ร้องแล้ว น้องร้องบ่ไหว ก็สิมีนักร้องผู้หนึ่งมาเสริมแทน ประมาณนี้นะคะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าในคลิปนั้นนะ แม่แพรวไปอวยพร แม่แพรวก็บอกถึงหลายๆ เรื่องเลยเนาะ ไปฟังกันคร่าว
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟังกัน สักครู่
นี่แม่แพรวได้แบบอวยพรให้น้องในวันเกิด แต่คนไปจับประเด็นในเสียงของน้องที่มันเป็นที่น้องร้องไห้ แล้วน้องร้องเพลงเพี้ยนออกมา
ประมาณช่วงนี้
ค่ะ
คือแพรวในฐานะที่เป็น ถือว่าเป็นแม่ในวงนะคะ เป็นแม่ที่ดูแลน้องเพลงนะคะ ก็ในวันนี้ก็ พอเรามองขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราภูมิใจ ก็ดีใจนะคะ ปลื้มใจ ประทับใจ ที่หนูได้ดึงเอาความสามารถของเจ้าของออกมา ทำให้มีผลงาน ทำให้มี FC ทำให้มีแม่ๆ บ้านฮักที่รักกันอย่างเหนียวแน่น
ค่ะ เชิญ เชิญคุณเตอร์ คุณเตอร์มาเบื้องหลังเลยครับ เบื้องหลังของน้องเพลงนะ เบื้องหลังความสำเร็จของน้องก็คือคุณเตอร์
นะคะ นิวตันด้วยนะลูก
มาลูกมา
นนท์ แล้วก็ ไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคมามากมายสักเพียงไหนนะคะ คือหนูก็ผ่านมันมาได้ เพราะคำสั่งสอนของแม่ ของพ่อ ของแม่แพรว หนูเชื่อฟังแล้วก็เฮ็ดตามในสิ่งที่แม่แนะนำแม่บอก อย่าตอบโต้ เขาสิเว้าหยังก็ซ่างเขา เฮาเฮ็ดดี เฮาจงมั่นใจในความดีของตัวเฮา เฮาบ่ได้ไปติไปพานไผ เฮาสร้างผลงาน เราทำงาน ทำด้วยหัวใจ กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ผู้มีพระคุณ คิดดีทำดี แล้วความดีจะเป็นเกราะป้องกันตัวหนูเองนะลูกนะ
ขอบคุณ
ค่ะ ไปอ่านคอมเมนต์มานี่พี่น้อง แทนที่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบคนมาเอ็นดูน้องนู่นนั่นนี่ แต่กลับเป็นคอมเมนต์ที่บั่นทอนมาก
ๆ ใช่ บั่นทอนจิตใจอย่างมากเนาะ อ่ะ สาวเนย ลองอ่านคอมเมนต์สักนิดนึงให้แฟนคลับได้เห็นกัน
ค่ะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่อยู่ใน ขอคอมเมนต์ในแอปตตก่อนนะคะ ขอคอมเมนต์ในของคุณแม่แพรวพราว คือในแอปตตก็เพลงเดียวกันเลย ช่วงเดียวกัน แต่คนละมุมภาพเฉยๆ
ใช่
มันไม่ใช่แล้วนะแบบนี้
ไม่ใช่ยังไง
ทางผู้สร้างก็บอกว่าดูสถานการณ์หน่อยนะคะ ร้องไห้ตั้งแต่ต้นจนจบเพลง เสียงสั่นเป็นปกติค่ะ เสียงไหลมากค่ะ
โอ้โห เยอะมาก
คิดว่าฟังเทศน์แล้วกันเนาะ
น้ำตาสิไหลซึมว่าซั่น
ข้อยว่าข้อยร้องม่วนก่อนเด้ แล้วก็บอกว่า รู้สึกว่าเสียงเราเพราะขึ้นมาทันทีเลย คอมเมนต์ก็คือไปทางเดียวกัน บอกว่า ขอน้ำปลาแน่จ้าพี่น้อง คือ โอ้ย เสียงแหม เติมน้ำปลาแน่ คือว่าจังซั่น
ก็เข้าใจเนาะ เข้าใจว่าคนร้องไห้ มันก็ต้องแบบ
ค่ะ
มันก็มีสะอื้น มีแบบตื้นตันใจแหละ
นักร้องคาราโอเกะนะ แบบเนี้ย ติดตามมาตั้งแต่แรกคือแบบ โอ้ย เลิกร้องเถอะหญิง แม่นหยังอีกละสู ข่อยหายใจบ่ทั่วท้องแท้น้อ เพิ่นว่าจังซี่ แล้วทางคอมเมนต์ของคุณแม่แพรวพราวที่มันมีประเด็นขึ้นมาก็คือ น้องเพลงเห็นทุกคอมเมนต์นะ เพราะว่าน้องเพลงเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน
ใช่
น้องเพลงบอกว่าขอบคุณแม่แพรวนะคะ ที่รักเด็กคนนี้ รักแม่แพรวนะคะ แล้วก็มันมีคอมเมนต์ที่มาบั่นทอนน้องนั่นแหละ เพราะว่ามันเสียงคือเป็นแนวนี้เนาะอีหล่า จังซี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะเสียง เสียงแบบนี้ช่วงปีใหม่แถวบ้านข่อยบ่อึด พี่น้องเสียงหลายๆ คือว่านักร้องหมอลำคือร้องเพลงจังซี่ งืด เอาอะไรมาร้องเนี่ย แพรวพราว เสียงเพี้ยนไหมคะ เสียงบ่ผ่านเลย
เยอะ
เสียงแหม ไม่อคตินะคะ ฟังกี่ครั้งก็เพี้ยน คนละคีย์เลยต้องหาครูสลาแนะนำ คือคนนี้บอกว่าไม่ได้อคตินะ แต่ฟังกี่ที น้องเพลงก็ยังร้องเพลงเพี้ยน
ค่ะ
ก็คือแบบยังจะร้องอีก เสียงแหม เสียงแหม พี่น้อง เนี่ย เสียงน้องก็คืออธิบายก็คือเสียงน้องอะสะอื้นร้องไห้ออกมา เสียงแบบนั้นมันเป็น ฟังฉันยังรู้เลยว่าเป็นเสียงของคนร้องไห้สั่นๆ
ค่ะ
รักน้องเพลงนะ เนี่ยพี่น้อง เสียงไม่ผ่านเลย เสียงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พูดตรงๆนะคะ ไม่ได้อะไรกับน้อง แต่คือเสียงไปไม่ได้เลย ประมาณนี้
เยอะแยะมากมาย
คืออยากอธิบายนิดนึง เราก็อยากอธิบายว่าน้องอะ น้องร้องไห้
ในช่วงนั้น
ค่ะ
คนร้องไห้แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย มีไผเสียงม่วนบ่
แม่น
<laughs> อันนี้แบบขอความคิดเราเนาะ
ไห้แล้วร้องเพลงไปนำ ไผเสียงม่วน
ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจในมุมมองของมุมมองนี้บ้าง
ของศิลปินด้วย แล้วเขาก็ร้องมีตติ้งกันของเขาไป แล้วบอกว่าเป็นหมอลำ ทำไมเอาเพลงนี้มาร้อง เพลงนี้มันเป็นเพลง บ่เป็นเพลงเหมือนหมอลำ มันเป็นเพลงอีกสไตล์หนึ่ง
แม่น
เอามาร้องแบบนี้อะ เพิ่นสิร้องหยังก็แล้วแต่เพิ่น
กับเพิ่น
งานมีตติ้ง บ่เป็นงานหมอลำ
แม่น บ่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไปยังไงล่ะ ไม่ได้ไปแสดงเนาะ ใช่ ก็คือแบบเพียงแค่การมีตติ้งเหมือนกับครอบครัวเล็กๆ มีแฟนคลับมา มีพ่อกับแม่ มีแม่แพรวอะไรนี่แหละ
ค่ะ
ถึงเรื่องราวที่แบบ โอ้ พี่น้องคะ ถ้าพูดอะไรแบบเหมือนกับเราไปวิจารณ์เขาเนาะ ก็ใช้คำที่มันเหมาะสม หรือว่าใช้คำที่มันเซฟๆ กว่านี้ลงหน่อยก็ได้ ลิโตนนั่นถือกับลิโตนน้อง
ลิโตนน้อง น้อง อุ้ย จักเดือนแล้วเนาะ เจอแบบนี้มาตั้งแต่เพลงออกใหม่ๆ
ค่ะ
ผุ้นไปร้องเพลงครั้งแรก ไอ้เพลงน้องอะเนาะ อยู่บนเวที